ดวงชะตารายวัน วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันของคุณอย่างแท้จริง ดาวศุกร์ ดาวประจำตัว เป็นดาวประจำวัน และยังเป็นวันธงชัยอีกด้วย เป็นวันที่ดีสำหรับการเริ่มต้นใหม่ในทุกๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องความรัก การเงิน และความคิดสร้างสรรค์ คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คน การกระทำใดๆที่วางแผนไว้จะสำเร็จได้โดยง่ายโอกาสใหม่ๆจะวิ่งเข้ามาหาคุณ การงาน โดดเด่นที่สุดใน เจ็ด วัน การงานที่เกี่ยวข้องกับความงาม ศิลปะ การเงินหรือการบันเทิงจะประสบความสำเร็จอย่างสูง การนำเสนอผลงานหรือการสอบสัมภาษณ์จะเต็มไปด้วยเสน่ห์และได้รับการยอมรับ มีโอกาสได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือธุรกิจเสริมที่มาจากความชอบส่วนตัว การเงิน รับทรัพย์ เป็นวันที่การเงินคล่องตัวมาก มีโอกาสได้รับรายรับจากหลายช่องทางโชคลาภโดดเด่น การเจรจาด้านการเงินหรือผลประโยชน์สำเร็จลุล่วงด้วยดี การลงทุนในวันนี้โดยเฉพาะในสินทรัพย์ที่สวยงาม หรือเกี่ยวข้องกับความสุข จะให้ผลกำไรที่ดี แต่ข้อควรระวังคือ คุณก็ใช้จ่ายเงินเก่งมากเช่นกัน เพเดของจริง ความรัก คนโสด เสน่ห์แรงยืนหนึ่ง มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆที่ถูกใจมาก รูปร่างหน้าตาดีหรือมีฐานะการเงินมั่นคง อิทธิพลดาวศุกร์ คนที่เข้ามามีแนวโน้มจริงจัง และพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว ถ้ามีคนคุยอยู่ ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นในวันนี้ คนมีคู่ ความสัมพันธ์หวานชื่นมาก เป็นวันที่รักและเข้าใจกันดี เหมาะแก่การไปเดท ทานอาหารหรู หรือมอบของขวัญให้กัน ความสัมพันธ์มั่นคง และมีโอกาสพัฒนาไปอีกขั้น เช่นการพูดคุยเรื่องการมั่นหมายหรือแต่งงาน สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรง สดใส เปล่งปลั่งแต่อาจต้องระวังเรื่องการกินของหวาน หรืออาหารรสจัดมากเกินไป ตามใจปาก สุขภาพใจดีเยี่ยม มีความสุข ร่าเริง อารมณ์นิ่ง ไม่หวั่นไหว จิตใจเบิกบาน อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคเดียวในวันนี้คือความตามใจตัวเอง ทั้งในเรื่องการใช้เงิน การกิน และอารมณ์ เมื่อทุกอย่างดูง่ายดายไปหมด คุณอาจประมาทหรือใช้จ่ายเกินตัวโดยไม่รู้ตัว คำแนะนำแนวทางตามปรับแก้ไข การงาน วันนี้เป็นวันของคุณ ลุยให้เต็มที่ แต่อย่าลืมแบ่งปันความสำเร็จให้ทีมงานด้วย การเงิน มีสติในการใช้จ่าย แม้เงินจะเข้ามาก็ตาม การเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับการลงทุนหรือออมก่อนที่จะนำไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรัก รักษามาตรฐานความสัมพันธ์ที่ดีนี้ไว้ และอย่าลืมว่าความมั่นคงในระยะยาวต้องการมากกว่าความหวานชื่นชั่วคราว สรุปภาพรวมคือ วันนี้เป็นวันที่มีความสุข ความสำเร็จทุกรูปแบบ แต่ใช้เงินสนุกมากที่สุด มีโอกาสได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือธุรกิจเสริม ตามความชอบส่วนตัว แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะตามใจตนเองอย่างมากด้วยเช่นกัน สนุกกับวันนี้ให้เต็มที่ แต่อย่าลืมเตือนตัวเองให้ใช้เงินอย่างมีสติอยู่เสมอนะคะ